ตอนนี้ สาวน้อยกำลังจะขึ้นไป ชงกาแฟ จะชงให้ใครลูก คุณพ่อไม่อยู่นะ คุณพ่อไม่อยู่ค่ะ คุณพ่อไปซูดานไงลูก น้องจะชงให้ใครอะลูก ไออูนน้องจะชงให้ใครลูก จะชงให้ใครอะคะ ดูความพยายามของสาวน้อยนะคะ น้องจะชงกาแฟให้คุณพ่อค่ะ คุณพ่อชอบเหรอลูก ชอบ ลงมาดีกว่ามั้งลูก